สวัสดีอะไรบ่อยๆ เออ อ่ะเล่นเกมเล่นเกม ช่วงนี้คือช่วงที่เราจะต้องมาเล่นการแข่งขันกัน
ไม่เล่นได้ไหมคะ
เนี่ยเบลล่า เบลล่าเออดูดิเออ ใครชนะมีของรางวัลให้จากรายการ ส่วนคนแพ้กฎกติกาของเราก็
กติกามีอยู่ว่าให้เหล่าดาราภาสิทธิ์คำพังเพยไทย โดยที่ให้ทีมไหนถ่ายได้มากสุดก็ชนะไปเลยค่ะ ส่วนขนมโบราณทั้งหมดนี้เท่านั้นเอง
ใครจะเล่นก่อนกติกาสากลให้ทั้งคู่นะฮะเป่ายิงฉุบกัน
ยิงฉุบ ฉุบ
ชนะชนะได้เลือกชนะได้เลือกชนะได้เลือก
เขาเล่นก่อนดิ
เออเออเขา
ไม่เป็นไร
หมดเวลา
คุณผู้ชมครับนี่คืออีพวกตัวร้ายของจริง
พูดต่อไป พร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้ว เริ่มทำอะไร ปังปังปังเออใช่ใช่ปืนยิงปืนยิงปืน
ยิงปืน
กระสุนกระสุนมันกระสุนมันมีน้อยยิงปืนอะไร เออแล้วมีจิ๊บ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 
นก
อะไรอะ
ปืนนกน้อยยิงปืน
มียิงปืนมีนกยิงปืนปังอะไร ข้ามเอาข้าม อ่ะอันนี้คือทำอะไร เอาเชือกมาเอาเชือกมามัดผูกผูกผูกไม่ไม่ผูกไม่ผูกไม่ผูก แม่ต้องมีอะไร
ผูกเป้
ไม่แปลไม่แปลแม่
ผูกลูก
เอามีลูกมีคำว่าผูกมีคำว่าลูกแม่ต้องเลี้ยงลูกด้วยความความอะไร มีรักมีรักมีผูกมีลูกไม่ใช่
แล้วลูกตี
นี่ไปในน้ำต้องแจวแจว
เรือ
ใช่ใช่
เรือสองแคมเหยียบเรือสองแคม
ไม่ใช่ไม่ใช่เรือเรียกเป็นอะไร
เรือลำ
เออเรือลำเรือลำ ไปพร้อมไปพร้อมพร้อม เรืออะไรไปพร้อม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 
กันกัน
เอากันใช่เรือลำกันรวมกันเร็ว เรืออะไร
เรือลำกัน
ก่อนจะก่อนจะขึ้นไม่ตรงข้ามกับขึ้นคือ
ลง
ลงลงเรือลงเรือกันลงเรืออะไร ไม่ได้มีเยอะไม่ได้มีเยอะ ลงเรือลำ
ลงลำ
ไม่ได้มีเยอะลงเรือลำเดียวกันโอ้ยเหนื่อยมาก จิ๊บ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 
นกไก่
เอาไก่ไก่ไม่ใช่แม่จะเป็นตัว
ไก่ลูกลูกไก่ลูกไก่ในกำมือ
อ๋อ เมื่อกี้เมื่อกี้คำเมื่อกี้เป็นสัตว์ตัวนั้นพูดชื่อมาไม่ใช่ไก่ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น ไม่ใช่ คุณ
อาปาก
ไม่มันต้องหมดห่ออ่ะปากอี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 ก
ห้ามไก่ห้ามไก่ ไข่เปรี้ยวก่อนแล้วค่อยไก่ อันนี้
เปรี้ยวมากเลยอ่ะ
เปรี้ยวมหัศจรรย์
เดี๋ยวหน่อยลองก๊อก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  โอ้เหมือนเด็กเลยเหมือนเด็กน่ารักจังเลยอะ
เดี๋ยวไม่ใช่ อ่ะมอบรางวัลให้กับผู้ชนะดีกว่านี่ มาฮะอ่ะคนแพ้มอบให้กับผู้ชนะ
ในที่สุดเรา
อ่ะชายมอบให้หญิงหญิงมอบให้ชายอ่ะมา
ในที่สุดเราก็ได้เป็น
เดี๋ยวขอพูดนี้ก่อน
กษัตริย์ของเจ็ดอาณาจักร
โอ้ยอีบ้า
Game of Thrones นี่ผมรับจากแรมซี่แรมซี่
ไลฟ์นะ ใครล่ะ
จอห์นสโนว์
นั่นไงว่า
เออ
จอห์นสโนว์เขาขาวมากเลยนะพี่
หน้าเหมือนนี่เลย
ใส่แล้วเหมือนใส่แล้วเหมือนเฮ่งเจีย อ่ะเวลามอบให้ปาง เออ โอเค อยู่ครบขนาดนี้ให้ฝากละครดีกว่า
ก็ยังไงฝากด้วยนะคะ บุพเพสันนิวาสค่ะ เป็นละครที่สนุกครบรสนะคะ เห็นเบื้องหลังของเราสนุกกันขนาดนี้ ในละครสนุกยิ่งกว่านี้อีกค่ะ ยังไงฝากด้วยนะคะ
อ่านนะพี่เนาะ
โอ้หวานนี่นะเปรี้ยวน้ำตาไหลเลยเนี่ย
อยู่ครบขนาดนี้ให้ฝากละครดีกว่า
ให้ผู้หญิงฝากผู้ชายขี้เกียจ
โอ้ย
ฝากสิ
เอาปางฝากเร็ว พี่โป๊ปแล้วกัน
ไม่ไม่ไม่
อ่ะงั้นเราก็ลารายการไปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะ